โดนทั้งหมด
การทำเวทีครั้งนี้นะคะ มันไม่เป็นไปตาม คำสั่งของศาล
อาจารย์นิดนึงขั้นตอนแรกที่อาจารย์จะรับฟังความคิดเห็นเนี่ยนะครับอาจารย์ต้องทำกับพื้นที่ไม่ใช่มาทำกับเนี่ยบางคนก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยก็มาฟังกันถูกไหมฮะผมยกตัวอย่างง่ายๆอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะรับฟังความคิดเห็นเนี่ย
นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งเลยอ่ะ
ถ้าอาจารย์จะขุดคลองที่บางบานบางไทรอาจารย์ก็ต้องไปถามคนบางบานบางไทร
พอมีคนไปถามนะครับผมมา
นะฮะ
ไม่มีค่ะไม่มี
อ้าวอันนี้ขั้นแรกอาจารย์ยังไม่ทำแล้วอาจารย์มาบอกอันนี้ขั้นตอนการที่หนึ่งรับฟังทั้งจังหวัดซึ่งมันผิดมันีข้ามขั้นนะฮะ
คือม ไปสู่บางหมู่บ้านนะครับ
แล้วก็วันนี้ไม่ได้รับฟังความคิดเห็นต่อแผนแม่บทด้วยค่ะไม่ใช่กระบวนการหรือขั้นตอนที่ถูก
ไม่ก่อนหน้านั้นไม่มีไม่เคยมี
จริงแล้วกระบวนการท่าน
ต้องค่ะ อัน
ก่อนหน้า
ต้องฟัง
นี้ไม่ใช่
นั้นไม่
แผน
เลยอัน
เคยมี
แม่บทก่อน
นี้คุณมีแผนปฏิบัติการมาแล้วอ่ะ
เรียกมาประชุมครั้งเดียวจบ
โมดูล 9โมดูลมาแล้วนะคะแล้วมาถามเนี่ยแล้วก็มาอธิบายชาวบ้านฟัง มันข้ามขั้นตอนอยู่แล้ว
มันก็ลำบากเหมือนกันนะถ้าเราไม่มีอะไรมาให้คนอื่นเขารับรู้
เพราะจริงแบงค์เขาก็ยัง
อ๋อ
ไม่
ไม่ยอม
ต้องมีแผนแม่บท
จริงๆแล้วนี่ไงฮะตัวที่ท่านควรจะนำเสนอมากๆก็คือแผนแม่บท
นี่ไง
พอท่านนำเสนอแผนแม่บทเสร็จท่านต้องให้ชาวบ้านคิดว่าท่านจะแก้ปัญหาน้ำอย่างไรถูกไหมฮะแล้วท่านค่อยไปทำโครงการ
นั่นนะ ไปทำเยีย
แต่นี่ท่านเล่นทำโครงการมาก่อนชาวบ้านยังไม่รู้เลยว่าจะแก้ปัญหาน้ำอย่างไรอันนี้เราถึงได้บอกว่ากระบวนการแบบนี้มันผิดขั้นตอนเหมือนท่านจะสอบเด็กอะครับท่านก็ต้องให้เด็กเรียนหนังสือก่อนแล้วค่อยทำข้อสอบนี่ท่านเล่นออกข้อสอบมาก่อนเด็กยังไม่ได้เรียนเลย
ไม่ใช่ผมนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกร้องว่า
ผมมารับฟังนะผมมารับฟัง
ต้องไปทำกระบวนการ
ศาลปกครองกลางบอกว่า ให้รัฐเนี่ยนะคะมาจัดทำเวทีรับฟังความเห็นต่อแผนแม่บทในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำนะคะไม่ได้ให้มาจัดทำเวทีรับฟังความเห็น ต่อโมดูลต่างๆนะคะทั้ง9โมดูลซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยข้ามขั้นตอนกระบวนการของการรับฟังความคิดเห็นไปนะคะเราจะต้องทำการเรื่อง ศึกษาความเป็นไปได้ศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมศึกษาผลกระทบต่อสุขภาพก่อนนะคะแล้วก็ลงไปในพื้นที่นะคะไปถามความคิดเห็นของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ ที่โครงการจะผ่านนะคะแต่รัฐไม่ได้ทำแบบนั้นเลยนะคะรัฐได้ข้ามขั้นตอนนั้นไปนะคะแล้วก็มาจัดทำเวทีนี้นะคะเรามองว่า รัฐเนี่ยทำเวทีนี้ให้เป็นตรายางของประชาชนนะคะในความชอบธรรมที่จะไปทำการกู้เงิน 3.5 แสนล้านนะคะเราลงมาจัดการน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่เห็นด้วยกับกระบวนการที่ขัดคำสั่งศาลปกครองกลางนะคะ
เราไม่ปฏิเสธกระบวนการมันผิดขั้นตอน นะครับจะด้วยเหตุการณ์อะไรของรัฐบาลหรือไม่ก็ตาม ซึ่งสภาวิจารณ์ มันต้องทำจากข้างล่างมาข้างบนมาถึงระดับจังห นี่เราร่วมรัฐเลย นะครับเราร่วมรัฐเลย
ที่ได้มีความแนวความคิดว่าการที่เราจะมีแผนป้องกันอะไรสักอย่างที่มันใหญ่โตมโหฬาร มันต้องมีแผน และทำอย่างมีระบบ นะครับ ไม่ใช่ว่าน้ำท่วมปีนึงก็แจกของกันปีอะไรเป็นปีนะครับนี่ทีนี้คือรัฐบาลเนี่ยเขาทำเพื่อให้ต่อไปเนี่ยถ้าน้ำมันเข้ากับปี54เนี่ยปัญหามันก็จะไม่เกิดใหญ่โตแล้วนะครับ
ผมเข้าใจว่าเวทีในวันนี้นะอาจจะมีอะไรคลาดเคลื่อนนะครับประเด็นที่หนึ่งเนี่ยผมว่าภาพรวมเมื่อเช้านะผมว่าคนเราแน่นเต็มห้อง จริงๆแล้วคุณจัดเนี่ยผมว่าท่านอธิบายความเสร็จแล้วเนี่ยสมมุตินะความเห็นผมเนี่ยสัก 10:30 นะครับหรือ 11 โมงเนี่ยแล้วก็หยุด หลังจากนั้นให้ผู้ที่มาร่วมเวทีทั้งหมดได้แสดงความคิดเห็นรวม ใช่ไหมครับ เพราะไม่งั้นแล้วพอท่านพูดจบแล้วทุกคนก็แยกกระจายแยกห้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องเราทั้ง 16 อำเภอในวันนี้นะครับตัวเลขที่ส่วนกลางแจ้งมาที่จังหวัดก็คือปภรับผิดชอบ 1,200 คน และพวกป้ายเขียวพวกเราเนี่ยนะ ที่เห็นอยู่เนี่ย เขาบอกว่าตัวเลขที่ลงทะเบียนทางด้านอินเทอร์เน็ต ส่วนใหญ่ก็มองว่าพวกนี้จะเป็นพวกที่ไม่รับโครงการ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะผมว่าเวทีพวกเราเนี่ยเป็นเวทีเปิด ใครจะเห็นหรือไม่เห็นจะชอบหรือไม่ชอบเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะตัว